น้องเนย ลูกสาวกวาง กมลชนกประกาศข่าวดีหลังอายุได้ 19 ปีค่ะ เติบโตไปอีกหนึ่งสเต็ปสำหรับน้องเนย ลูกสาวคนเล็กของคู่รักนักแสดงรุ่นใหญ่ ‘กวาง กมลชนก และก็กับน็อตนุติเคมโยธิน ในตอนนี้กลายเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งรั้วจุฬาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หลังเรียนจบ high school ไปหมาดๆแถมยังได้รับทุนการศึกษาต่อในรั้วจุฬาในคณะวิศวกรรมศาสตร์อีกนั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดนั้นแม่กวางก็ได้เผยภาพสุดอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกเดินทางไปสู่โลงสาวในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ พร้อมกับระบุว่าส่งน้องเนยไปปฐมนิเทศที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชีวิตคิดบวกของ ‘กวาง กมลชนกค่ะ